เนี่ยลูกแรกปวดหลังแล้วอ่ะ
โอ้โหใจเย็น
เยี่ยม
เบียร์ดักเบียร์ดัก
โอ้ยเหี้ยเลิก พี่เบียร์ไม่กดดัน
เบียร์มาหมดจริงจังว่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้
เอา ดูประเด็นมา
เอาน้องปอ
กินเบียร์เหรอ
เปอร์
ว่าแล้วทำไมไม่กดพักเร็ว เข้า
หนึ่งเก้า
ตีไป เฮ้ย
โอ้ย
หนึ่ง เปิดตีแล้ว
ไอ้เหี้ย
ออกไป เฮ้ย
ไปกลับบ้าน
พี่โก สลับนี้สลับนี้
วิ่งรอบสนามจัด
สามหนึ่ง สามหนึ่งเนี่ย เออ
ใช่ไหมมือหนึ่ง
สองสาม
ขึ้นจากสองอ่ะ
สองเออไม่ใช่สองนี่สาม
เกียร์เสิร์ฟเหรอ เกียร์เสิร์ฟเหรอ
เออ สามหนึ่ง
ใช่
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ สามหนึ่ง
แยกกันยอดเลยว่ะ แจ๋
จัดไม่ค้าได้
เอา
เฮ้ย ปกติกูจะไม่ทัน ปกติกูจะไม่ทัน ปกติกูไม่ทันเฮ้ย
ไอ้สัตว์จะวิ่งมาเสือกมองหน้ากูด้วยเยอะ ตบสายตา อะไรห้า แต่พวกมึงสองแล้วเว้ย ไม่อะไรแล้ว ไม่ อุ้ย โอ้ยพี่ ไม่มือสอง มึงให้มันเต็มปากดิมึงจะกล้าคนอื่นทำไมล่ะ เฮ้ยมือสอง
เออ ไปเปิด เอาจริงนะเพื่อน
พี่เกียรติแล้วเพื่อน ตัวมาดิเช็ด
เห็นว่า
ก็มาตีเหรอ
กูมึงคิดว่ากูอยากมาเหรอ
ครึ่งชั่วโมง สงสัยเขาต้องเติมแล้วล่ะ
เติมแล้วเติมไหม
เพิ่มชั่วโมง เพราะว่าเมื่อกี้บอก
เฮ้ยโอเวอร์ไอ้นี่ มึงต้องยอมรับไปแล้วครับ
ไอเตอร์ด้วย
ตัวเปิด
ที่มันได้ใช้แรงทั้งหมดที่มีตี เมื่อกี้ แต่ละคน
ไป เจ็ด
เหนื่อยครับ เท่าไหร่ฮะ
แปด
เก้า
เปิดไปขึ้นไป
ไอ้นี่ใครผลักมือกูวะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เออ เดี๋ยวเลี้ยวเยอะไปหน่อย
ทำไมวะ ฮะทำไม
อร่อยพี่เบียร์ นี่แบบ ทำไมมีอ่ะ
มีแค่นี้คนมีเท่านี้
เติมมาด้วยป่ะ
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่คอร์ดเนี่ย
ฮะ
นี่คอร์ด
คอร์ดเดียว
เปิดด้วย
ตอนนี้เขาเมื่อกี้เขาบวกอีกครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเล่นของสองทุ่มใช่ไหมสองทุ่ม น่าจะไปบวก
เฮ้ยเฮ้ย ไปไปกู กูได้อยู่แล้ว
เยี่ยมเพื่อน
เอาลิโบ
ไม่ได้ขี้นะ ปวดเหรอ
มันไม่ปวดดิ
เออ
เก้าหนึ่ง
เดี๋ยวตีตีมันก็ไหลออกมาเอง
โอ้โทษพี่
ขอโทษด้วย
ทำเหนื่อยสัส
ไม่รู้ว่าดูผิด ชนะอยู่แล้ว
โอ้ย ไป เก้า
เออ
สองเก้า
เปิดปะ จะเปิดปะ
เมื่อกี้ที่ผมพูดบอกว่าเราไม่ถูก
อะไรนะ
ถ้าเกิดเขาเล่นเนี่ยมันเขาจะเปิดที่ชั่วโมงแล้ว
โอ้โห เขาแบบเพื่อน
ดีแล้วเพื่อน
เปิดได้
เก้า
หรือตีหรือตีนี้แล้วก็บวกอีก
สามเก้า
อีกครึ่งชั่วโมงเป็นเต็มชั่วโมงเพราะนี่เขาเล่นไปกลางๆ ไม่นาน
เกินไป
แต้มเท่าไหร่แล้ว
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสามอ๋อ สิบเก้า
เก้า
ลงลงลง
สวยเพื่อน
ขอย้ายกล้องได้ไหมวะ
มึงนี่จะมาสิบเลยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ขึ้นมา
เข้าใหม่
เอาป่ะ
ลงไม่ลงเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยฝากเลย
นี่มันมาเล่นตอนกี่โมง
หกโมง
หกโมง
ทำไม
เริ่มทุ่มหนึ่ง
หกโมงถึงสองทุ่มแล้วก็บวกอีกครึ่งชั่วโมง ก็ไปจบที่สามทุ่มก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเราก็ค่อยไปต่อ
อะไรวะหนึ่งหนึ่งสาม
โยโย่
เอาไปเอาน้ำดิ
ไอเตอร์มันหยุดแล้ว เอาต่อ
โอ้ย
อะไรวะสองสามสองสาม
ทำไมมีเสียง
อยู่ไว้พี่เบียร์ เดี๋ยวช้ากูหน่อย
เยี่ยดีว่ะ
เตอร์
สามสองไหม
สามสาม สามสองสามสาม
สามสองสอง
สองสอง
อืม
สาม
อ้าวเพิ่งเปลี่ยนเสิร์ฟอะ
เออเปลี่ยนเสิร์ฟเหรอ
ไม่เท่าไหร่วะ
แค่นี้ก็เห็น
สามสิบสอง
สองสองแล้วงั้นอ่ะ
สามสิบสอง
ไหนเอาอีก
โอ้ย
คืนนี้ต้องเล่น
คืนนี้เพื่อนมา
เหรอเอ้าสรุปมา กี่โมง
ไม่รู้ว่าจะได้หยุดอยู่กี่โมง
เฮ้ย
ต่อ
บ้านเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ใกล้กันแต่เช้าดิ
เหี้ยเมื่อกี้โทษกูไม่เห็นเมื่อกี้
อะไรวะ สี่สอง
อุ้ย
บอกไป
เวลาสีลมสีลมมันต้องขึ้นตรงไหนนะถ้าใกล้สุดก็มีสำโรงใช่ปะ ถ้าสมมติว่านั่นอ่ะ
อืม ใช่
สอง
โหยี่สิบกว่าสถานีเลยนะสามสิบอ่ะ
ใช่
โอ้ยเหี้ยไม่ได้ตามว่ะ
ก็ประมาณนั้นแหละ
แล้วถ้าเล่นสงกรานต์อ่ะ
ไม่แดงอ่ะ ไม่มันต้องหาคอนโดนอนแถวนั้นเดี๋ยวพี่ก็นอนเกษตรเหมือนกัน ไม่งั้นไม่ไหว
อุ้ย
ไอ้เบียร์ไอ้เบียร์ไอ้เหี้ย
พี่ยังไม่ตั้งตัวเลยสัส
พี่ทำไมไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
เบียร์ไอ้เบียร์ยัดมาไอ้เหี้ย
อีกแค่ครึ่งชั่วโมงหนูเล่นเลย
ฮะ
หนูก็เล่นเลย
ไม่เดี๋ยวเปิดเผื่อเปิดเปิดเพิ่มไง
ไอ้ช้ามันหายใจดังนะ
ก็หนูตีนี่ก่อนเดี๋ยวถ้าเราจะเล่นต่อเราก็เปิดต่อตรงนี้ไงหนูก็เล่นเลยสลับสลับกันก่อนไง
พี่เบียร์
สิบสองแต้มแล้ว
เขาเล่นกันตั้งแต่หกโมงอะ
เอาดีไม่แน่
ตอนล้าเปล่า
ใช่ใช่
ปกติ
สิบสองด้านนู้นสิบสองแต้ม
พี่เอาใจ
เห็นแล้วเนี่ยเหนื่อยเลย
เนาะแบบเนี้ย
เขาเหนื่อย โอ้ เบียร์เนี่ย
ตีไม่ไหวอ่ะ
เบียร์
โทษว่ะ
เออได้
ไหว
อะไรวะสาม
สาม
ถาม
สามห้าเหรอ
อุ้ยอยากอยากอยากไปทำเครื่องตี สีแบบ
สีอะไร
หลายๆสีอะ
เล่นนิ่งว่ะเล่นนิ่งเหรอ
เพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ลงว่ะ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่สบายหน่อย
อุ้ยอยาก
ใส่ถุงเท้า
โทษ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 
สาม ออกไป เจ็ดแปด เจ็ดสาม
ไม่ใช่ไหนหรอ
เจ็ดเจ็ด
ไม่เดี๋ยวจะตีก่อนนู้นปะล่ะ ตีก่อนเลย จองชั่วโมงหนึ่งก็เดี๋ยวเขาย้ายมาก่อนนี้พอมันจบของมึงขึ้นเขาย้ายมาก่อนนี้
แปดแปด
เอาไหม
คืออะไรนะขออีกรอบ
คือก็เปิดคอร์ดนู้นเลยเนี่ยคอร์ดมันจะจบก็อีกสิบนาทีถูกไหมล่ะก็หนูก็ตีตีเล่นไปก่อนแล้วพอมันจบอ่ะ หนูก็ค่อยมาสอบคอร์ดนี้ เอาคอร์ดนี้
ออกออกออก
เฮ้ยเชี่ยดีโอ้โห
เข้าใจไหมเนี่ย
แม่งเอ้ยลูกแม่ง โทษว่ะ
ไม่แล้วแต่ไม่ได้เกรงใจ
เกรงใจเรื่อง หนูได้ตีไปก่อนไง
ดี แปดสาม
สูสีหน่อย
เย้
เป็นลูกเป็นลูกเป็นลูก
ฮะ
ก็ได้
นี่ป่าวะ
เก้าสาม
เนี่ยไปวะ
ใช่ ได้หมดอะ แล้วแต่พี่ ไม่งั้นพี่ก็ต้องลงนะ
ใช่แล้วก็ตีแต่ว่าจะรอสิบนาที
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเขาเหนื่อยกันยังไง
สาม
ถ้าไม่เหนื่อยก็เปิดได้หมดอะ
ไม่แต่มันเนี่ยมันเหลือสิบนาทีเอง ก็เลิกแล้วนะ มันมันเปิดได้สองทุ่มครึ่ง
ไอ้เพื่อน
ก็
เออ
สาม
เอาบล็อก
นี่คือคนมาทั้งหมดเนี่ย
มีชิ้นนะกลับไปก่อน
โ
พอฝั่งนี้ทำมึงบอกโกงให้เชนท
เก่งมาก
ำโอ้โห สองมาตรฐานชัด
คุณเชน
ว้าวว้าว
สามเท่า
เสียสติเสียตอนนี้
เฮ้ย สามเท่าสิบสี่ครั้ง เฮ้ย
เราไม่ได้เราเสียง
ตกใจอะ
เหี้ย
เราเป็นผู้หญิงอะไรไง
ไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
ไม่ต้องใส่รองเท้าก็ได้ คิดว่าพี่กุ๊กกับพี่ไก่จะมาปกติมาปะ
มา
ไอ้เหี้ยพวกมึงอ่อนเหมือนกันนี่หว่า